อาจจะมีหลุมดำจิ๋วหลายพันหลุมพุ่งทะลุบ้านคุณอยู่ตอนนี้ ฟังดูเหมือนนิยายไซไฟแต่ไม่ใช่ครับ นักวิทยาศาสตร์พบว่าหลุมดำปฐมภูมิหรือ Primordial Black Holes ขนาดเล็กกว่าตัวอะตอม อาจกำลังล่องลอยผ่านโลกและบ้านของเราทุกวัน หลุมดำปฐมภูมิคืออะไร หลุมดำปฐมภูมิเป็นวัตถุโบราณที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงแรก ๆ หลังบิ๊กแบง เมื่อเอกภพยังร้อนและหนาแน่นมาก หลุมดำพวกนี้ไม่ได้กลืนดาวหรือทำลายโลกเหมือนในหนัง ต่างจากหลุมดำขนาดยักษ์ที่กลืนดาวหรือแม้แต่ดาราจักร หลุมดำปฐมภูมิมีขนาดเล็กระดับอะตอม บางหลุมมีมวลเท่าแบคทีเรีย บางหลุมหนักเท่าๆกับดาวเคราะห์น้อย และเพราะมันเล็กมาก มันอาจจะพุ่งผ่านตัวคุณโดยที่คุณไม่รู้สึกอะไรเลย จากการคำนวณบอกว่า อาจมีถึง หนึ่งพัน หลุมต่อปีพุ่งผ่านทุกตารางเมตรของโลก หลุมดำจิ๋วนี้แทบจะไม่แผ่พลังงานออกมาและจับสังเกตได้ยาก นักวิทย์ยังบอกอีกว่า มันอาจเป็นสสารมืดที่เราเฝ้าหามานาน และอาจอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมด ข่าวดีก็คือ ถ้าหลุมดำพวกนี้มีขนาดเล็กแบบที่คาดไว้ ก็ไม่เป็นอันตรายกับใครเลย แต่ถ้าโชคร้ายเจอหลุมที่หนักระดับดาวเคราะห์น้อย คุณอาจรู้สึกเหมือนโดนจักรวาลตบหัวเข้าให้ ถ้าหลุมดำระดับดาวเคราะห์น้อยนี้พุ่งชนมนุษย์ มันอาจจะทำให้คุณไม่ตายทันที แต่มันจะเจาะผ่านร่างกายด้วยความเร็วสูงทิ้งรูเล็กๆ และส่งแรงกระแทกมหาศาลใส่ร่างของคุณเหมือนถูกกระสุนยิงใส่ จากการคำนวณ หลุมดำขนาด เจ็ด ล้านล้านตันจะมีพลังเท่ากับกระสุนปืนขนาดจุดสองสอง เพียงพอที่จะทำลายอวัยวะภายในหรือทำลายสมองได้ ยังดีที่โอกาสเกิดขึ้นต่ำมาก ๆ ประมาณโยนถั่วจากเครื่องบินให้ตกใส่ใบหญ้าใบเดียวในสนามบอลล้านสนาม จักรวาลยังมีอะไรลึกลับอีกเยอะ ใครจะรู้วันนี้คุณอาจจะเจอหลุมดำโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ แต่ไม่แน่ อาจจะมีหลุมดำเล็กๆ อยู่ในกระเป๋าตังค์ก็เป็นได้